สวัสดีค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปชมภาพวาดในเมือง Næstved เนาะค่ะเนาะแต่ละภาพวาดสวยงามขนาดไหนเนาะค่ะเนาะ ผู้นำทางของเราก็คือ สองคนพ่อลูกนี้นะคะนี่เห็นไหม เรามาตามล่าหาคนวาดนะคะ
Nej,
เนี่ยอันนี้เป็นจุดที่สองของเรา
nummer 1 er bare det her. Men nummer 1 ser vi altid, når vi alt.
ลูกสาวได้เรียนจากโรงเรียนเนาะก็เลยมาลองเบิง แต่ละจุดของเขานะที่เขาวาดนะคะ ไปเดี๋ยวไปชมต่อไปเลยค่ะ ก็เป็นทางรถไฟ รถไฟวิ่งเนาะ
Den her, den er meget lysere end den anden.
เป็นจุด เราจะดูตามเบื่อไหนไหนดูคิดกับเบื่อสิ โอเคเราจะดูตามภาพแบบนี้เนาะ
Den her, den er meget lysere end den, der er lige nu.
โอเค
Enten så er det fordi, at solen den har ramt
ก็คือตรง นี้เนาะ แล้วเราไป ชมจุดต่อไป
deres hud, eller så er det fordi
จุดต่อไป เราจะไปที่ไหนคะ
deres hud varm.
Nå, skal vi køre videre?
Hvor skal vi hen?
Nu skal vi hen til den der klump, hvor der er mange.
โอเคไป สองพ่อลูกขี่ตามกันค่ะ
Så.
อันนี้อีกภาพหนึ่งค่ะ
Der er to, mor.
อันนี้อีกภาพหนึ่งว่าให้ถ่ายden der hvor er det?
Det er, jeg tror, de har skrevet deres navn.
Er det melodien eller hvordan?
Mor, nej, hør lige, de har skrevet deres navn nogle par gange.
Nå, okay.
Det er bare deres navn.
เหรอ
Jeg ved ikke, hvor meget langt det er.
แล้วก็นี่เป็นทางรถไฟเนาะพี่น้องเนี่ย เป็น ตึก
Og så er der også et billede derovre, men den, mor, den kommer vi over til.
โอเค อ๋อ de kan godt de har også derovre.
Jamen mor, den skal du ikke filme endnu jo.
Nå, โอเคโอเคขอโทษ ก็อันนี้มันได้สามจุดเลยไงเหรอ
Far, må jeg godt lege lidt på legepladsen?
อันนี้มันสิอยู่ข้างระหว่างเงิน
Yes!
ทางรถไฟ เนาะค่ะพี่น้อง
Mor, jeg skal lege lidt på legepladsen hurtigt, bare lige så jeg kan.
ทางรถไฟตรงไหนเนาะ ตรงนี้ ว่าใครเป็นคนสร้างเนาะแต่บริษัทผู้ใดสร้างแน่เสียนะ แล้วก็มีที่สนามเด็กเล่นด้วยแล้วก็จุดนั่นค่ะพี่น้อง จุดอีกจุดหนึ่งเนาะก็เป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ เป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วก็สนามเด็กเล่น แล้วก็นี่มีอีก อันนึงค่ะเด็กชายน้อยเนาะ แล้วก็ตรงนั้นมั้งด้วยมั้งนะที่ถ่ายไว้เนาะ เห็นนะ อันนี้อีกอันนึงแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นที่พักเนาะแหล่งที่พักแล้วก็ เนี่ยไอจุด มันเป็นชายนาเลยอ่ะ
Slet ikke vise
เป็นที่ออกกำลังกาย
Ja.
แล้วก็ เด็กชายคนนั้น แล้วก็ที่ออกกำลังกายนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหม่องที่ว่าออกกำลังกายเนาะท่าไหนยังเสียนะ นี่อุปกรณ์ให้เราเล่นนะคะ นี่เครื่องเล่นของเรา
Kom lige og kig.
Ja, ja. Jeg kommer.
Far, du skal også lige komme og kigge. I skal stå foran, så I kan se, hvad det er, jeg bærer.
Hej. Hvordan du går? Kom.
Nej, kom, du skal stå her, så I kan se, hvor meget jeg bærer. Den her først.
Nu.
Hold da op. Helt op til hagen.
Oj, op, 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 op.
Helt op til hagen.
Op, op. Kom så.
Uden at stå på tæer.
เร็ว
Må stå her.
Uden at tisse i bukserne.
Hey, jeg kan ikke mere.
นี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งภาพวาดอันหนึ่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ วาด
Den med sprayen der.
De har også derovre, Claus.
Ja, ja, der er en til.
De har også derovre.
Ja, ja, det
ข้างในเดี๋ยวพาไปเบิ่งตรงนั้นค่ะ ไป ตามล่าหาภาพวาด แอฟฟ้าหน่อยไปละ นี่เห็นไหม ในตึกนี้ค่ะ เห็นไหม ซ่อนเพิ่นภาพซ่อนเอาไว้ไหม เพิ่นภาพเอาไว้ซ่อนซ่อนนี่เห็นไหม ไอ้นี่คืออะไรลูก เป็ดปะ
Det er svane.
อ๋อ โอเค ห่าน ห่านน้อยพี่น้อง มันเป็นตึกบ้านช่องคนเนาะ นี่ แอฟฟ้า คิก
Nej. Jeg skal have noget drik.
พี่น้องแนมเห็นบ่ มันสะท้อนแสงนิดนึง มันสะท้อนแสงนิดนึง เนี่ยแนมเห็นไหม อันนี้ก็เป็นอีกภาพวาดหนึ่งเนาะ อยู่บนตึกคน อันนี้เป็นเล่นบอลเนาะค่ะ เล่นบอล เห็นบ่ ถังขยะประเทศเดนมาร์กสวยงามเด้อ เก็บมิดชิดเรียบร้อยค่ะ ให้เบิ่งบริเวณรอบๆ ตึกบ้านช่องของเดนมาร์กเนาะ สนามเด็กเล่น มีเล่นฮอนบอลเนาะพี่น้อง ฟุตบอล ฮอนบอล อิหยังก็ว่าไป
Mor, prøv lige at se det her. Så det her, det er ligesom den der, men bare sådan her. Og så er det, at den, når den gynger, så føles det, som om man gynger nedad.
เหรอ โอเค
Er den faktisk meget sjov, synes jeg.
บริเวณ
Ja, der går.
ว่าหันละที่พาไปเบิ่งภาพวาดว่าหันละค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปตามต่อนะคะ คุณสา ไป เดี๋ยวไปตามภาพวาดต่อค่ะ อันนี้เป็นบริเวณสะพานเนาะ ที่เขาขึ้นมาบางหันล่ะพี่น้อง โอ้ย ป๊าด เมื่อย นี่ เนี่ย ทางรถไฟค่ะ โอ้ ทางรถไฟเห็นไหม เจาะเจอ เมื่อย เมื่อย เห็นบ่ เขาก็ซ่อม เขาซ่อมทางรถไฟค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ซ่อมแซมนะ รถไฟเขาขี่เข้าเมืองกับตรงนี้เนาะ สถานีรถไฟค่ะ เห็นไหม เจริญค่ะ เดนมาร์กเจริญค่ะ เมือง Næstved ข่อยเจริญ เจริญ
Far, kan du ikke bladre til
นี่ พอลูกดู
Det var hun holder i noget af de der.
เห็นนะ เห็นไหมเนี่ย ภาพวาดอันหนึ่งเนาะ แล้วก็อยู่ข้างในอีก เขาลงไปบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นทางรถไฟเนาะ ให้ดูเฉยๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลค่ะ เดิมเนาะ ตึกในเดนมาร์ก เมือง Næstved ค่ะพี่น้อง เมืองที่ข่อยอยู่เนี่ยแหละ เป็นเมืองน้อยๆ แต่ก็มีสถานีรถไฟใจกลางเมืองเนาะ ไปไสมาไสได้สะดวกสบายค่ะ พวกข่อยอยู่ก็อยู่ฝั่งพุ้นพี่น้องนี่ อยู่หลังตึกนี่ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งเนาะ เออ นู่นตรงนู้นเห็นไหม ให้ดูไกลๆ เราตามนะคะ ทางรถไฟพี่น้อง ฟิตนงฟิตเนสอยู่นี่แหละ โอเคค่ะ คลิปอันพาชมเมือง ภาพวาดในเมือง Næstved ก็จบด้วยประการฉะนี้นะคะ จังใดก็เลยลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆ ของแม่ป๋านำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ มีทรัพย์ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเนาะ เฮ็ดช่องยูทูบมากับปังๆ ให้ได้เงิน passive income เป็นอัศจรรย์เนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ Hej hej.
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.